ตัวเองจะเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับบนบานศาลกล่าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันจริงๆอ่ะไม่แน่ไม่ไม่ได้เชิงว่าบนบานแต่เหมือนกับ คือเรื่องเนี้ยมันเป็นประสบการณ์โดยตรงที่เราไหว้ศาลพระภูมิ
อืม
อืม
อ่าอ่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อกี่ปีที่แล้ว
น่าจะเกือบสิบสองสิบสามปีแล้วล่ะค่ะ
โอ้ก็สิบกว่าปีแล้วอะเนาะ
อืม
ใช่ใช่อ่าเรื่องเนี้ย
เออ เหตุการณ์นั้น เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีเลยป่ะ
ใช่เดี๋ยวนะอ่าเรื่องเรื่องอ่า ศาลพระภูมิเนี่ยอยู่ที่บ้านแฟนก็คือในราชบุรีเนี่ยแหละแต่ตัวตัวประสบการณ์เนี่ยก็คือจะอยู่ที่
อืม
ที่บ้านในค่าย
ค่ายทหารน่ะเหรอ
บ้านในค่ายทหาร
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตัวเองเมื่อก่อนอยู่พระค่ายทหารใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อืม
อ๋อดีค่ะ
อ่าค่ะแล้วทีนี้ ทุกครั้งเนี่ยที่ที่ที่เราไปบ้านแฟนก็เหมือนกับทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องเหมือนว่าไปสถานที่ไหนเราเจอศาลพระภูมิไปนอนที่ไหนเนี่ยเราก็จะไปไหว้
อืม
อืม
เหมือนว่าเออคืนนี้นะขอให้นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทุกครั้งที่ไหว้เนี่ยไม่เคยสังเกตในศาลพระภูมิว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย
อ้าวเป็นศาลเปล่า
ไม่ อ่าใช่เป็นศาลเปล่าๆเป็นศาลไม้แล้วบ้านแฟนเนี่ยจะชอบเก็บ คือคือซื้อเรือเก่าซื้อเกวียนซื้อไม้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาไว้ในบ้าน
ครับ
อืม
อ่าแล้วศาลพระภูมิเนี่ยก็เป็นศาลไม้ที่เราไปซื้อมาโดยที่เราไม่รู้ว่า ศาลไม้นั่นนะเขาทำมาจากไม้อะไรอะไรมั่ง
ๆอืม
ไม่รู้ที่มาของเขา
อ่าใช่แต่เราจะไม่รู้
อืม
แล้วทุกครั้งที่ไปไปเนี่ยเราก็จะไหว้ขอนู่นขอนี่แต่ไม่เคยพูดว่าถ้าสำเร็จหนูจะเอาอะไรมาให้ไม่เคยพูด
ก็คือได้แต่
อืม
จน
ขอแต่ไม่เคยบนใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ไม่เคยบนไม่เคยอะไรเลยจนวันนั้นเอ๊ะเราก็เราก็ไหว้เรามองเข้าไปว่าในศาลว่ามันไม่เห็นมีอะไรเลยเราก็เลยพูดขึ้นไปว่า
อืม
เนี่ยถ้างวดหวยถ้าถูกหวยงวดเนี้ยหนูนะจะเอานางรำจะเอามาเอาไม้เนี่ยมาถวายให้
อืม
เราพูดแค่นั้นแหละจนอีกวันหนึ่งอ่ะหวยออกเราถูกหวย
อืม
เออแล้วเราก็ลืมไปเลยเอาโดยใจก็คือก็ถูกก็ได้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 เขาเรียกว่าได้ได้พอสมควร
อืมได้ได้เท่าไหร่งวดนั้นได้ประมาณเท่าไหร่
แต่เราลืม
หลักอะไรหลักอะไร
พอสมควร
พอสมควรประมาณ
หกหลักไหม
ห้าตัว
อ่ะ
ห้าตัว
อ่า หลัก
ห้า
อ่
หมื่นหลักหมื่น
หลักหมื่น
า
อ่า
โอเค
ใช่แล้วเราก็ลืมเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย
โอเคโอเคชนะ
อืม
ลืมไปเลย จน วันที่ที่ทำงานเนี่ยเขาจะพาไปอบรมไปเที่ยวกัน
ค่ะ
เราก็ขึ้นรถทัวร์แล้วก็มีเสียงคนตะโกนมาว่าเอ้ยวันนี้หวยออกนะซื้อกันหรือยัง เราก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย เราขอเขาไว้นี่ว่าก็นึกในใจว่าเดี๋ยวกลับจาก
อืม
วันอาทิตย์กลับมาเนี่ยเดี๋ยวจะรีบไปซื้ออะไรไหว้จะไปถวายให้ละกันนะ
อืม
เราก็นึกอยู่แค่นั้น
อืม
แล้วทุกครั้งเนี่ยเวลาไปกับพวกนี้มันจะเป็นรถทัวร์สองชั้น มันก็จะมีเล่นเหมือนคิดเลข คิดเลขกัน
ครับ
<laughs> เราก็ลงไป
รู้แหละ อืม
อ่าเราก็บอกเขาว่าเหมือนนึกในใจว่าขอให้หนูมีโชคลาภแล้วกันนะขอให้ได้เดี๋ยวกลับมาจะได้ซื้อพวงมาลัยซื้ออะไรให้เพิ่ม
อืมอืมอืม
อืม
แล้วหนูลงไปเล่นน่ะตั้งแต่ลงไปเนี่ยคือได้ทุกตา
อุ้ย
แล้ว พอเปิดเปิดเปิดขึ้นมาเนี่ยหนูได้หนูมีแค่หนึ่งมีแต้มเดียว
อืม
เจ้าบอด
เจ้ามีศูนย์
อื
อ่า
ม
หนูมีเจ้าแปดเปิดมาป๊อกแปดสองเด้งหนูได้เก้าสองเด้ง
ปอกเก้า ก็คือไพ่มัน
โอ้โห
อ่า
เข้าแบบว่าเหมือนผีจับยัดแต่ถูกต้องไหมล่ะ
อ่าจนพี่ที่นั่งข้างๆเนี่ยเขาเล่นไม่ได้เลยเขาเลิกแล้วเขาก็มาฝากหนูฝากตลอด ฝากแล้วเขาก็ได้ โอเคเราก็เออก็ไม่ได้คิดอะไรจนพอไปถึงที่พัก กระเป๋าตังค์เวลาพอทำกิจกรรมเนี่ยเราจะต้องเหมือนเก็บของไว้ในห้องหนูก็จะเอากระเป๋าเงินเนี่ย ยัดไว้ใต้สุดแล้วก็เอาเสื้อเอากางเกงทับไว้ใต้กระเป๋าสุดแล้วก็จะมีตังค์ติดตัวอยู่นิดหน่อย
อืม
อืม
จนทำอะไรเสร็จปุ๊บพอตกกลางคืนเขาก็ชวนกันดีว่าอ่ะไปเดี๋ยวไปเล่นที่ห้องนะหนูก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวขึ้นไปหยิบกระเป๋าตังค์ก่อน
อ่า
อืม
พอไปถึงห้องอ่ะหนูหาเท่าไหร่ก็หากระเป๋าตังค์ไม่เจอ
อืม
แม้กระทั่งเทกระเป๋าออกมาหรือเสื้อผ้าบนเตียงก็หาไม่เจอ
อืม
จนโทรบอกแฟนว่าเฮ้ยหากระเป๋าตังค์ไม่เจอว่ากระเป๋าหายจุดธูปบอกให้หน่อยเหมือนจุดธูปบอกศาลพระภูมินั้นให้หน่อยว่าหนูหากระเป๋าตังค์ไม่เจอเนี่ย เขาก็บอกอ่าเดี๋ยวทำให้แล้วสรุปสุดท้ายหนูก็ไม่ได้ลงไป จนเช้าตื่นมาอาบน้ำ หาเสื้อผ้ากระเป๋าตังค์อะมันยังอยู่ที่เดิมวางที่เดิมทั้งที่หนูบอกพี่ที่นอนอยู่เตียงเดียวที่ในห้องเดียวกันว่าพี่หนูหากระเป๋าตังค์ไม่เจอเพราะเขาก็ช่วยหนูหาหาเท่าไหร่ก็
อืม
อืม
ไม่เจอ จน ทุกอย่างอ่าผ่านไปพอตกถึงเย็นกลับถึงราชบุรี มันหกโมงร้านทุกอย่างเนี่ยปิดไปหมดแล้ว ที่ที่หนูว่าหนูจะไปซื้อของถวายให้
ครับ
หนูก็กล่าวว่าอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทำงานเลิกงานเดี๋ยวจะไปซื้อให้ แล้วพอกลับถึงบ้านเนี่ยปกติหนูจะเป็นคนนอนดึก แต่ความรู้สึกของคืนนั้นรู้สึกว่าหุยทำไมสองทุ่มอากาศมันเย็นฉันเหนื่อยฉันง่วงมากเลยอยาก อยากขึ้นนอนแล้ว แล้ว บ้านตึกทหารเนี่ยอ่ามันจะเป็นห้องแถวมีทั้งหมดสิบห้อง
อืม อืม มันเป็นห้องแถวแถวติดกันอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
สิบห้องเนี่ยมัน ใช่ใช่ค่ะมันเป็นห้องห้องติดกันเหมือนเหมือนเหมือนหอพักแต่มันจะมีแค่สิบห้องมันจะมีห้องที่หนึ่งห้องที่สองอยู่สามสี่ไม่มีห้าไม่มีห้องที่หกมันเป็นห้องของหนู
อืม อืม
อืม
เจ็ด เจ็ดไม่มี แปดไม่มีเก้ามีสิบไม่มีเนี่ยมันจะมีอยู่อยู่อยู่ประปรายอยู่สี่ห้าห้อง
อืม
แล้วเราก็ขึ้นไปนอนทีเนี้ยเรารู้รู้รู้ตัวว่าอ่ะสองประมาณสองทุ่มเรานอนแล้วแล้วทีนี้ เรารู้สึกว่าเราหลับไปนาน จังหวะที่พลิกตัว ตาหนูเหลือบไปเห็นปลายเตียงกับปลายเท้าว่ามีนางรำใส่ชุดสีเขียวมันไม่ใช่เขียวตานีไม่ใช่เขียวเปลือกมะนาวมันเป็นเขียวแบบเขียวสวยๆเขียวปีกแมงทับสีอย่างนั้นนะคะ
อือฮึ
อืม
แล้วแขนเขาว่างอ
ฮะ
แขนอ่อนอ่อนเหมือนแบบพี่เคยเห็นนางรำที่มันตั้งอยู่ในศาลพระภูมิป่ะ
อืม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 
แขนของขนลุกแขนของงอนแบบโค้งอย่างนั้นแล้วจังหวะเขาหันหมุนมารอบแรกเนี่ยหน้าขาวๆปากแดงใส่ชฎา หนูก็ยังพงกหัวขึ้นมามองว่าอ่ะ มีคนรำอยู่นะแต่ด้วย แต่ด้วยเราก็ยังงงเราก็คิดว่าเราฝัน พอหมุนไปรอบแรกไม่มีอะไรพอหมุนมารอบสองเขาหันมาแล้วเขาก็เอามือซ้ายเขาจับแขนขวาเขา แล้วเขาก็ชากแล้วเขาก็โยนขึ้นเตียงหนูมา
โอ้
โยนแบบโยนขึ้นมาเลยหนูก็ร้องเฮ้ยแล้วหนูก็สะดุ้งตัวตื่น
อืม
จังหวะตื่นหนูก็ รีบกดโทรศัพท์หาแฟนบอกว่าเนี่ยจะเล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ หนูโทรเท่าไหร่ก็ไม่มีคนรับแต่จังหวะที่หนูนอนหันตะแคงอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันมีเสียงผู้หญิงหัวเราะที่ต้นคอหนูอ่ะหัวเราะแบบ แล้วก็มีเสียงเหมือนคนถอนหายใจอะค่ะ อยู่ที่ต้นคอตลอดเวลาถอนหายใจ
อืม
จนหนูอะเอามือไปจับ จับแบบจับผมเหมือนแบบ อะไรแบบนักหนาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จังหวะนั้นน่ะหนูจะหันไปมองคือเหมือนอยากจะหันไปมองว่าแบบ เฮ้ยลมหายใจใครอะไรอย่างเงี้ยอยากจะหันไปมองแต่เหมือนอีกแวบหนึ่งว่าเฮ้ยแล้วถ้าหันไปเป็นนางรำนั่นล่ะ ก็คือ
อืม
คือเหมือนแบบเอ๊ะก็เลยไม่หันดีกว่า แล้วหนูพยายามโทรหาแฟนโทรเท่าไหร่ก็ไม่มีคนรับ จนหนูแบบไม่ไหวแล้วอยากง่วงด้วยอยากนอน ก็เลยนึกขึ้นในใจว่า โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะหนูไปทำงานเลิกงานเสร็จแล้วตอนเย็นหนูจะไปถวายให้แต่วันนี้หนูขอนอนก่อนแบบหนูเหนื่อยแบบเหนื่อยหนูเพลียหนูขอนอนก่อนละกันพอหนูนึกในใจ เสร็จปุ๊บ ไอเสียงลมหายใจกับเสียงหัวเราะผู้หญิงอะคือหาย
อืม
แล้วแฟนหนูก็รับโทรศัพท์ทันที คำแรกหนูถามแฟนว่าทำไมเพิ่งรับโทรศัพท์เนี่ยโทรไปตั้งนาน แฟนหนูบอกว่า ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เลย
อืม
ที่เขาสะดุ้งตื่นเนี่ยเพราะว่าหมามันหอนเขาก็เลยรับโทรศัพท์และเห็นมีเบอร์เราโทรเข้ามา
อืม
อืม
หนูก็บอกอ้าวแล้วก่อนหน้านั้นไม่ได้บอกไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น คือไม่ได้ยินอะไรเลย หนูก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะช่วยไปจุดธูปบอกให้หน่อยว่าเดี๋ยวจะพรุ่งนี้ไปทำให้
อืม
อ๋อแต่พอหนูคุยกับแฟนเสร็จแล้วเสร็จก็คือ มันก็เหมือนปกติก็คือหลับได้ปกติไม่มีเสียงลมหายใจไม่มีอะไรเลย แล้วพออีกวันหนึ่งหนูก็ไปทำให้เขา แต่ก็ไม่ตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่เคยเจอแบบเขามาอีกเลยอะค่ะ
อื
อืม
อืม
ม
อ๋อใช่ก็เลยแบบ
แต่แปลกมากว่าทำไมมันถึงเป็นศาลเปล่าอ่ะคุณดาวเคยหาคำตอบไหม
หนูอะไม่ไม่ได้ถามเขาเพราะว่าเหมือนกับ เราไม่เคยเห็นไงว่า ในนั้นน่ะมันคือศาลไม่มีอะไร
ก็คือไม่มีตุ๊กตุนตุ๊กตาไม่มีอะไรนางลงนางรำไม่มีเลย
ไม่มี
อืม
ไม่มีเลยสักอย่าง หนูก็ยังคิดว่าเอ้ย สงสัยแฟนคงลืมแบบเพราะว่าปกติพวกนี้จะต้องเอาเหมือนเอา
อืม
ลืมตกแต่งเหรอ
เอาผ้ามาอะไรมา อ่าก็คือซื้อศาลมาแล้วก็มา มาวางเพราะทุกครั้งอะหนูจะไม่เคยสังเกตแต่วันนั้นน่ะ
อืม
เหมือนเรามองทะลุไปแล้วเรา เราสังเกตเห็น
ค่ะ
อืมอืมอืม
ว่าเฮ้ย นี่เราไหว้ศาลเปล่ามาตลอดเลยเหรอคือนึกในใจก็เลย
ค่ะ
ก็เลยถึงถึงกล้าพูดว่าอ่าถ้าถูกนะเดี๋ยวจะให้อะไรอย่างเงี้
อื
เหรอ
ยเพราะทุกทีเราไม่เคยเห็นไง
ม ครับ
แล้วหลังจากนั้นมีขออีกไหมคุณดาวหรือไม่กล้าแล้ว
เออ ไม่กล้าเพราะกลัวว่าขอไปแล้วไม่ เราไม่เหมือนเราเรากลัวลืมอ่ะ
อืม
อืม
แล้วอืมแล้วทีนี้เราก็บางทีมีผู้ใหญ่มาเงี้ยเราก็เลยพูดให้เขาฟังเขาก็เตือนว่าเนี่ยเขามาเตือนนะ
อืม
คือที่โยนแขนให้เขามาเตือนเขายังไม่เอาชีวิตถ้าเราช้ากว่านี้เหมือนว่า เออช่างก่อนไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเ
เออ
ก็คือผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆใช่ไหม
ขาอาจจะเอาถึงชีวิต ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ
ทีนี้มันก็เลยทำให้หนูมานึกถึงวันที่หนูหากระเป๋าเงินไม่เจออ่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้หนูคิดว่าถ้าวันนั้นหนูหาเจอแล้วหนูลงไปอ่ะ เงินหนูอาจจะหมดแล้วไม่มีไม่สามารถที่จะซื้อ
อืม
อ๋
ของให้เขาได้หรือเปล่า
อื
ออ๋อ
ม
เออมันก็เลยทำให้หนู
อ๋อ
อ๋อก็คือไม่มีเงินที่จะซื้อของให้เขา
อ๋อ แล้วต้องถามก่อนว่าวันนั้นที่ลงไปโดยไม่มีกระเป๋าตังค์อะได้หรือเสีย
ใช่ หนูว่าไม่ได้ลงไปเล่นเลยก็เลยตัดสินใจว่าฉันไม่ลงเลย
อ๋อ อา
เพราะว่าหากระเป๋าไม่เจอ
หาไม่เจอ
อืม
ใช่เพราะว่าหาเท่าไหร่ก็คือหนูเทกระเป๋าเสื้อผ้า
เออๆ
อืม
กับพี่คนให้ช่วยหาบอก
ค่ะ
พี่
อืม
พี่ช่วยหนูหาหน่อยพี่แมวเดี๋ยวหนูหาไม่เจอ
เออเออ
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ค่ะ
จนบอกแฟนโทรบอกแฟนว่าเฮ้ยกระเป๋าตังค์หายเขาก็ยังถามว่า
อืม
อาบัตรเข้าห้องคีย์การ์ดอยู่ที่ใครบอกก็อยู่ที่หนูเนี่ยหนูหาไม่เจอเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ค่ะ
โอ้มันก็เลยทำให้เรามานั่งนึกว่าอ๋อถ้าวันนั้นเราเจอ
อืมอืม
มันอาจจะเป็นการที่เราลงไปเล่นแล้วเราเสียพอเสียแล้วพอขึ้นมาอีกวันเราก็ไม่มีเงินที่จะซื้อ
ค่ะ
อาไป
ของให้เขา
ไปแก้บน
อืมอืมอืม
อืมอืม
ใช่ไหม?
แล้ววันที่ที่ทีมงานนะคะโทรมาถามวันแรกว่า เดี๋ยวอาจจะเหมือนให้ให้เล่าว่าเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ
อืม
คืนนั้นน่ะปกติเราจะไม่เคยฝันน่ากลัวอย่างเงี้ยหนูว่าฝันว่า
อืม
มีคนอาคารเข้ามาหาหนูแล้วสภาพเละเละ
อ้าว
เละแล้วเข้ามาหาหนูแล้วมาชี้หน้าแล้วหน้านั้นน่ะที่หนูเห็นเละๆคือหน้าตัวหนูเอง
ว้าย
หนูก็เลยแบบเฮ้ย ฉันเล่าแล้วหนูไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง
อ้าว
อืม
ไม่เคยเลยตั้งแต่ประสบการณ์มาเนี่ยคือหนูไม่เคยเล่ามีแต่พูดแค่พี่ใหญ่ฟังว่าหนูเคยเจออย่างนี้นะเขามาโยนแขนให้แต่ไม่เคยเล่าว่าไปทำอะไรยังไงทำไมเขาถึงมาอย่างนี้ แล้ว พออาทิตย์ที่แล้วพี่เขาจะ ให้หนูโทรไปเล่าหนูก็บอกว่าลูกหนูไม่สบาย
อืม
ตั้งแต่วันคือไม่สบายคือไม่ดีเลยอะ
ครับ
แล้วลูกหนูก็ฝันว่าเห็นมีผู้ชายเนี่ย มานั่งอยู่ปลายเตียง อ๋อหนูก็เลยรู้สึกว่าโหวันนี้หนูเล่าหนูจะ แต่ทำใจไว้แล้วว่าหนูจะจะฝันร้ายจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
ไม่
แบบ
คุณดาวถ้าคุณดาวเป็นอะไรมันจะเป็นด้วยกันทั้งหมด
ไม่สิอย่าหมดสิเธอหมดอะไรหมดหมดอะไร
เราก็ต้องขอขมาก่อนเพราะว่าเราเล่าเป็นวิทยาทานไง
คุณดาวแต่คุณดาวคิดว่ามันยังเป็นการต่อเนื่องจากเคสนั้นเหรอ
อ๋อ
แต่เราก็แก้บนอะไร
หนู
มันคนละคนกันแล้วนะเออ
ไปเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ใช่ใช่เหมือนเหมือนก็ยังคิดว่าเอ๊ะมันจะต่อหรือเปล่าแต่เหมือนเราไม่เคยพอทุกครั้งอะสมมติเวลาเราเคลิ้มจะหลับอะเรารู้สึกว่าอุ้ยถ้าฉันจะฝันร้ายไม่เอาฉันกลัวฉันสะดุ้งตัวตื่นก่อน
อืมอืม
เออแต่อย่างเงี้ยว่าอุ้ยไม่เอาเว้ยอันนี้น่ากลัวฉันตื่นแต่นี่คือเหมือนมันหลับแบบ หลับลึกหลับไป
อื
อืม
ม
เลย
เป็นไฟบังคับ
แล้วก็ อ้าวว่าเฮ้ยทำไมฝันมายังมาจำได้ว่าโห ทำไมฝันน่ากลัวอย่างนี้วะแบบ
อืมอืม
แล้ว
อืม
หน้าที่เราเห็นที่ตัวเละนั่นคือหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยเขามาชี้หน้าแล้วแบบ
อืม
หน้าเราเอง
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลยกดตรงนี้นะกดตรงนี้นะ
รวยเพีย
กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X